สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่ ปากคลองตลาดนะครับ ร้านดาวเรือง
ร้านมาลาดอกไม้ค่ะพี่
มาลาดอกไม้ครับผมก็ พอดีวันนี้ก็ได้มาสั่งพวงมาลัยเก้าพวงครับเพราะพรุ่งนี้ก็จะมีทำบุญครับให้กับ น้อง เพิร์ดแล้วก็น้องฟลอเรนครับ อันนี้ก็ พอดีมาเยี่ยมร้านนี้ครับ เป็นร้านที่โชคดีครับ อ่าจะมีอะไรแนะนำไหมครับผม
ที่ร้านก็มีหลายอย่างเลยนะคะว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยดอกไม้สดแบบหน้าร้านอย่างนี้นะคะ เป็นต่อรักนะคะ เป็นมะลิล้วน มีกำมัมนะคะ มีเครื่องไหว้พระพิฆเนศค่ะ แล้วก็ถ้วยปักบูชาดอกไม้ ใบสีเทพ ใบสีโพใบสีปากชามทรงเครื่อง แล้วก็รับทำงานบวงสรวงด้วยค่ะ
มีเบอร์โทรไหมครับติดต่อครับ
เบอร์โทรนะคะก็ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง สี่ นะคะ ร้านเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จอดรถหน้าร้านด้านหน้าได้เลยค่ะ
ครับ นี่คือหน้าร้านครับมาลา ดอกไม้บูชาครับผมอยู่ที่อ่า ปากคลองตลาดครับ วันนี้ก็ได้มาอุดหนุน เจ๊เขาหน่อยครับวันนี้ไหนๆก็มาแล้วครับ วันนี้เจ๊เจ๊ใจดีครับวันนี้ได้ทำพวงมาลัย กะว่าทำให้สวยที่สุดครับตอนนี้ก็คือนั่งเฝ้านั่งรอครับ
นี่เลยค่ะสดๆ
อืม
ใหม่ๆเลยค่ะพวงนี้จะหวาน
โอ้อันนี้สวย
ร้อยเดียวเองค่ะ
ตัวนี้ร้อยเดียวนะครับผม
อย่าง
สวยมากครับผมหลากสี
ราคาดอกไม้ก็ขึ้นลงตามกลไกตลาดค่ะ วันนี้เก็บร้อยเดียวค่ะ
ครับผม ก็พาพาชมที่ร้านนะครับผมอ่า จืบ นี่เข้าไปข้างในนะครับผม นี่ครับก็จะมีลูกน้องนะครับที่ได้สั่ง ดอกดาวเรืองมาครับ นี่ครับร้านบรรยากาศร้านก็ร้านมาลาดอกไม้บูชาครับผม วันนี้ครูหม่ำหม่ำครับ ก็พา มาเที่ยวที่ ปากคลองตลาดนะครับ อันนี้ครับก็มีสาวสวยครับให้การต้อนรับยิ้มน่ารักครับ
ดอกไม้ทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
ดอกไม้ก็สดครับ แม่ค้าก็สดเหมือนกันครับ
นี่
โสดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม อันนี้ก็มาเที่ยวมาเที่ยวมาชมกันครับผม แต่รู้สึกว่าจะโสดทุกคนครับ
โสดทุกคนค่ะ
โสดทุกคนถ้าออกจากนี้ไปก็ไม่มีคำตอบว่าจะโสดหรือจะโสด เอาส่วนวันนี้จะมีอะไรฝากไหมครับอีกอีกครั้งหนึ่งครับขออ่าเบอร์โทรติดต่ออีกทีนึงครับ
เออนี่เลยค่ะ ร้านมาลาดอกไม้บูชานะคะ หน้าหลังนี้
ครับผม
พิกัดอยู่ที่เชิงสะพานพุทธปากคลองตลาดนะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาอยากได้ดอกไม้ไหว้พระก็เข้ามาติดต่อได้นะคะ น้องๆทุกคนยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ